หนังสวยๆมีมากมาย หนังที่มีเสียงบูมเสียงอากาศก็ครอบครัวครึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะฉากภาพเสียงบูมเสียงอากาศจากเครื่องบินต่อสู้หลายรุ่นต่อไปนี้ คนที่เคยดูก็ว่าเป็นคลาสสิกคุ้มค่าให้ดู รายการแรก Mirage สองพัน รายการที่สอง จี เอ็น สิบหก รายการที่สาม F สิบแปด Super Hornet รายการที่สี่ จี เอ็น สิบ